สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับผมนะครับ SPLASHDOWN- GAMER-TH วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสร้างบัญชี Google ของคุณ ไม่ใช่สร้างบัญชี Google นะครับ เอาไว้สำหรับติดตามพวก พี่พี่ วี อาร์ โซ พี่เอ ฮาร์ล็อกเกอร์ พี่เอ็กครอส พี่เต้ พวกนี้นะฮะ อันดับแรกครับ คุณเห็นอะไรไหมครับ ชื่อกับนามสกุลนะผม ให้คุณครับ เขียนชื่อเข้าไปครับผม แต่ผมจะไม่ใช้ชื่อของผมเองนะครับ หรืออาจจะตั้งเป็นชื่อชแนลแบบประมาณแบบ เทพซ่าศูนย์เจ็ด เทพซ่า นามสกุลศูนย์ศูนย์เจ็ด เออ แค่นี้แหละ แล้วก็ส่วนเรื่องของ ไอ ไอดี นี่ให้เราตั้งเองเลยนะครับ ผมจะตั้งเป็น อะไรก็ได้ครับผม อย่างนี้แล้วกัน เอามีแอดมาแล้วก็ยังไงก็ได้ครับผม รหัสผ่านก็ ยังไงก็ได้ครับผม ตั้งแล้วคุณก็จำให้ได้นะครับแป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนใหม่ก่อน ยืนยันรหัสผ่านก็กดไปเลยครับ โอเค วันเดือนปีเกิดก็ใส่ไปเลยครับผม ฉันเป็นเพศชาย เบอร์นี้ผมจะเซ็นเซอร์ไปนะฮะ ที่อยู่อีเมลปัจจุบันเหรอ ไม่รู้ครับผม แต่จะทำยังกลุ่มอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ โอเคแต่หนังไทยแล้วก็กดขั้นตอนถัดไปเลยครับ นโยบายความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนดก็ยอมรับเลยครับ โอเค แล้วเราก็ได้แล้วครับ นี่ผมได้ ไอ ดี มาแล้ว เทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะฮะ ก็ดีนะ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกเลย อ่า แล้วจะเข้ายังไง เออ ขอ ขอเข้า YouTube ก่อนนะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็กดตรงลงชื่อเข้าใช้ เสียงเฟซแจ้งเตือนไม่ต้องไปสนใจครับผม เอ้า มันเข้ามาให้เลยว่ะ งั้นขอออกจากระบบ แล้วก็เข้าให้ดูเลยนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงๆนะ ก็ขอเอา ขอเอาบัญชีออกเลยนะ เอ้า อะไรวะเนี่ย อืม ก็กดใส่ไปครับผม สิ่งที่เรา ไอ ดี ที่เราสร้างมานะครับ แล้วเราก็กด แล้วก็รหัสผ่านก็ ใส่เข้าไปครับ แล้วเราก็จะได้มา แล้วก็จะสามารถ นี่ครับ แล้วก็สามารถใช้ ไอ ดี Google ได้ได้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่พวกคุณ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ